สวัสดีครับเนชั่นทันข่าวค่ำพบกับผมยุคนชนข่าวยังไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับข่าวสารของขบวนการเชื่อมจิตจะไม่นำเสนอก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสังคมเรียกร้องว่าอยากจะดูตอนจบว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนอย่างไรถามว่าทำไมไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวต้องบอกว่าใหญ่เลยนะครับฝั่งของขบวนการเชื่อมจิตประกาศผ่านเพจแล้วนะครับว่ากำลังจะบุกกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะบุกกระทรวงกันเลยทีเดียวเพราะต้องการยื่นคำร้อง ให้กระทรวงพม.เนี่ยจัดการสื่อครับสื่อมวลชนนักข่าวนี่แหละครับที่บิดเบือนใส่ร้าย เด็กเชื่อมจิตอันนั้นเป็นความเคลื่อนไหวแรกและเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับกองทัพธรรมโดยทนายอนันต์ชัยก็ออกมาประกาศซ้ำออกไปอีกว่าเตรียมที่จะบุกไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดทั้งกระทรวงพม.และก็สำนักงานอัยการสูงสุดคุณผู้ชมตามข่าวอยู่ใช่ไหมครับว่ามันไปเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักงานอัยการเพราะ มันมีข้อครหาว่ามีอัยการท่านหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเป็นลูกศิษย์ของขบวนการเชื่อมจิตนะครับแต่เมื่อวานนี้ยุคนชนข่าวเนชั่นทันข่าวค่ำเราก็นำเสนอไปแล้วนี่ว่าอัยการคนดังกล่าวบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่ได้เป็นลูกศิษย์อย่างแน่นอนแล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับจะได้ติดตามตรวจสอบกันอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมครับ แม่ต้องบอกว่ารอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้วิเศษนะครับเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์การทำพิธีปลุกเสกต่างๆเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยของเราวันนี้มีอีกแล้วนะครับ วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเลยที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงขนาดให้พระอาจารย์นะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินว่อนเลยนะคุณผู้ชมครับบินว่อนเลย แล้วทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็มีพารามอเตอร์บินประกบแล้วก็โปรยทานเป็นเงินกว่า 200,000 บาทให้กับประชาชนเนี่ยโอ้โหคึกคักตื่นเต้นระทึกน่าดูเลยลองไปดูคลิปวิดีโอก่อนครับ
หมอที่สองก็ได้ครับ
คุณผู้ชมครับยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือหรือเปล่าครับปลุกเสกวัตถุมงคลโดยการบินเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ใช้พารามอเตอร์นะครับโปรยทานกว่า 200,000 บาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดโนนสัทธาชุมตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจัดพิธีสมโภชพระพุทธเจ้าน้อยพิธีอุปสมบทหมู่พิธีพุทธาหล่อพระอุปคุตมหาราชแล้วก็จัดสร้างตะกรุดมีชื่อรุ่นด้วยนะครับเสือสั่งฟ้าพระพุทธเจ้าน้อย100 ปีแล้วหลังจากนั้นก็พากันขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทำพิธีนะครับโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมตตามาร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตเช่นหลวงพ่อเสืออันนี้มาจากมาเลเซียนะครับ หลวงพ่อปารมีมาจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วหลวงปู่นิพามาจากสำนักสงฆ์ทศพิธธรรมารามอำเภอเขาค้อหลวงพ่อสามตามาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งอันนี้ดังมากชื่อว่าพระอาจารย์ตีเล็กนะครับคุณผู้ชมครับโดยพระทั้ง5รูปนะครับจะขึ้นไปบินแล้วก็อธิษฐานจิตครั้งละ5รูปบินวนอยู่เหนือวัดในระดับเดียวกันกับพระพุทธเจ้าน้อยจำนวน3รอบด้วยกันครับ นะมีโดรนบินถ่ายภาพมุมสูงด้วยยิ่งใหญ่อลังการเป็นอย่างมากนะครับนักข่าวไปพบกับนายจันหวนสันเทียเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่เคยเป็นข่าวโด่งดังมาก่อนหน้านี้จำได้ไหมจำได้ไหม เคยบวชลูกชายโดยใช้เฮลิคอปเตอร์แห่นาคนะครับรวมทั้งขึ้นรถเครนไปโปรยทานมาร่วมพิธีซึ่งก็ได้ควักเงินเหมาลอตเตอรี่เลขท้าย31แจกให้กับผู้สูงอายุที่มาร่วมในพิธีเป็นร้อยใบซึ่งเลข31นั้นจะตรงกับจำนวนของพระที่เข้าพิธีอุปสมบทในวันนี้นะครับอุปสมบทหมู่31รูปหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางวัดยังทำพิธีการ โปรยทานโดยใช้พารามอเตอร์บินวนโดยรอบทั้งโปรยธนบัตรใบ20 บาทบ้างรวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย200,000 กว่าบาทโอ้โหประชาชนสนุกสนานดีใจกันยกใหญ่เลยครับ ก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมครับ